เจอลูกหมาแล้วนะครับทุกคน นี่อยู่ตรงนี้เอง ตรงโรงงานสีเขียวนี่นะครับ แล้วก็มีหลายตัวเลยเนาะนี่
เขาทำอะไรตรงนั้น
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ที่เขานะครับ ทุกคนเนาะก็ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับผมเรามาเลี้ยงข้าวน้องหมากันนะครับ นี่เรากำลังให้ข้าวเด็กๆอยู่เนาะแม่ให้ตรงนั้นด้วยหน่อยไปให้ตรงถังขยะก็ได้ จะได้ไม่ไอ้นี่เขามาลูกมามากินแล้วลูกมาไปลูกไป แบ่งแบ่งน้องสิลูกแบ่งน้องระวังน้องออกถนนนะแม่เข้าไปข้างในในหน่อยดีกว่า อันตราย เดี๋ยวเขาตกใจเดี๋ยววิ่งออกถนน เอาเอาแผ่นนั้นมาลองข้างบนหลังบนบนถังขยะเห็นไหมเออมาลองตรงนี้มาวางตรงนี้ นี่ก็บ้านหมาอยู่ทางด้านนู้นนะครับทุกคนเนาะขับไปนิดเดียวก็ก็จะถึงแล้วสำหรับบ้านหมา กินลูกกินไป กินเลยกินเลย กินสิกินสิ